ครับ สวัสดีครับ รีวิวนะครับ เป็นรถพรวนนะครับ คันนี้จะเป็นมิตซูบิชินะครับ MMR68 นะครับ คันนี้เป็น 6.3 แรงม้านะครับ ผมน่าจะลงข้อมูลผิดนะครับ ลงเป็น 3.6 ไม่ใช่นะครับ 6.3 นะครับ ชัดเจนนะครับ 6.3 นะครับ เครื่องดีมากครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องยนต์กันดูนะครับ จะคล้ายๆกับไอ้คันที่ผมขายไปคันก่อนนะครับ ตัวนั้นเป็น New นะครับ ตัวนี้ยังเป็นตีเป็นแบรนด์มิตซูบิชิอยู่นะครับ ก็คือติดง่ายนะครับ เป็นลักษณะดึง เรียกว่าดึงแบบกระตุกม้วนเดียวเลยนะครับ แล้วก็ติดขึ้นมาเลยนะครับ แล้วบีบปุ๊บรถก็วิ่งนะครับ ปล่อยก็คือรถหยุดนะครับ เกียร์ก็จะมีเดินหน้า2เกียร์นะครับ นี่เดินหน้าช้านะครับ เดินหน้าเร็วนะครับ แล้วก็พรวนดินจะมีพรวนเปิดหน้าดินกับพรวนให้ดินละเอียดนะครับ อันนี้ก็เป็นพรวนให้ดินละเอียดนะครับ แล้วก็อีกอันจะเป็นพรวนเปิดหน้าดินนะครับ แต่เครื่องดีมากเลยนะครับตัวนี้ เครื่องโอเคเลยนะครับ ฝาครอบขาดฝาข้างไปชิ้นหนึ่งนะครับ ไม่มีผลต่อการใช้งานนะครับ โดยรวมก็ใช้ได้ครับ โดยรวมก็ใช้ได้ทีเดียวเลยนะครับ พอดีเมื่อกี้ลงข้อมูลน่าจะลงผิดนะครับ ครับ ไม่ผิดนะครับ ก็ 6.3 แรงม้านะครับ เราต้องดูตัวล่างนะครับ ไม่ใช่ดูตัวบนนะครับ ตัวบนคือรอบต่ำสุดนะครับ ตัวล่างคือรอบสูงสุดนะครับ ก็โดยรวมถือว่าดีครับ ดีทีเดียวเลยครับ เน้นใช้งานนะครับ ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ